Great Wall Motor เปิดสเปคเต็มรูปแบบของ All New GWM Tank 500 ก่อนเปิดตัวและประกาศราคาอย่างเป็นทางการ 28 กันยายนศกนี้ Great Wall Motor เขย่ากระแสตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในไทยอีกครั้ง กับการเตรียมเปิดตัว All New GWM Tank 500 รถยนต์ SUV Premium Off-Road จากแบรนด์ Tank ที่บริษัทเคลมว่า อัดแน่นไปด้วยสมรรถนะการขับขี่ที่ทรงพลัง และเทคโนโลยีแห่งอนาคตที่ Great Wall Motor ตั้งใจออกแบบมา เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์กิจกรรมการผจญภัยของคนรุ่นใหม่ รวมถึงเอาใจผู้ขับขี่สายออฟโรดชาวไทย ยอดจองสิทธิ์ซื้อกว่า 1,000 คัน แทงค์ 500 เป็นรถยนต์ที่ถูกสร้างขึ้น บนแพลตฟอร์มออฟโรดอัจฉริยะแท้งที่ทรงประสิทธิภาพ ทั้งทางด้านพละกำลัง สมรรถนะ และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย มาพร้อมดีไซน์ที่บึกบึนและแข็งแกร่ง แต่แฝงไปด้วยความเรียบง่ายและหรูหรา ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร พร้อมระบบเทอร์โบแปรผัน VGT ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ ให้กำลังเครื่องยนต์สูงสุด 244 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 380 นิวตันเมตร และกำลังมอเตอร์ไฟฟ้าสูงสุด 106 แรงม้า แรงบิดมอเตอร์ไฟฟ้าสูงสุด 268 นิวตันเมตร ระบบเกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ 9 สปีด ที่สร้างขึ้นเพื่อรองรับระบบการขับขี่ที่หลากหลาย ผู้ขับขี่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ถึง 11 รูปแบบ ได้แก่ โหมดปกติ โหมดสปอร์ต โหมดประหยัด โหมดอัตโนมัติ และโหมดออฟโรด ซึ่งได้แก่ โหมดพื้นโคลน โหมดพื้นทราย โหมดพื้นหิน โหมด 4L โหมด 4H โหมดพื้นหิมะ และโหมดเชี่ยวชาญ แทงค์ 500 ถูกสร้างสรรค์มาด้วยปรัชญาการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์ให้ตอบโจทย์ผู้ใช้งานในทุกมิติ ตั้งแต่หน้ารถจรดท้ายตามลักษณะที่เป็น DNA ของแท้งที่มีความแข็งแกร่ง ทะมัดทะแมง แต่เปลี่ยนไปด้วยความเรียบหรูและสง่างาม ด้วยมิติตัวรถ กว้าง 1,934 มิลลิเมตร ยาว 5,078 มิลลิเมตร และสูง 1,905 มิลลิเมตร ใหญ่กว้างขวางที่สุดในรถยนต์ระดับเดียวกัน มาพร้อมระยะฐานล้อ 2,850 มิลลิเมตร ระบบกันสะเทือนหน้าแบบอิสระ Double Cross Arm และระบบกันสะเทือนหลังแบบ Multi-Link ให้การขับขี่ที่ยึดเกาะถนนและนั่งสบาย เพื่อตอบสนองการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมือง นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการลุยน้ำที่ระดับความลึก 800 มิลลิเมตร กระจังหน้าขนาดใหญ่ ประสานช่องระบายอากาศแนวนอน และโลโก้แท้งที่รับเส้นสายที่นูนขึ้นของฝากระโปรง ไฟหน้า Intelligent LED โดดเด่นทั้งในเรื่องให้ความสว่างและความปลอดภัยด้วยระบบอัจฉริยะ อาทิ ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ระบบปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติ และฟังก์ชันหน่วงเวลาไฟส่องสว่างหลังดับเครื่อง พร้อมไฟ Daytime Running Light และไฟตัดหมอกหน้าหลังแบบ LED ในขณะที่ดีไซน์ด้านหลังนั้นถูกออกแบบภายใต้แนวคิดออฟโรดด้วยประตูท้ายแบบ Horizontal ที่ควบคู่กับระบบดูดไฟฟ้า เพื่อผ่อนแรงและอำนวยความสะดวกสบายในการปิดประตูท้าย ไฟท้าย Vertical LED ที่มาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 และไฟตัดหมอกแบบ LED อย่างเต็มระบบ ตอบโจทย์ทั้งแฟชั่นและฟังก์ชันได้อย่างลงตัว บันไดข้างเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า หลังคาซันรูฟระบบไฟฟ้าแบบพาโนรามิกขนาดใหญ่ที่มาพร้อมราวหลังคา เพื่อเพิ่มการใช้งานเสาอากาศแบบ shark fin และสปอยเลอร์ท้าย ยกระดับภาพลักษณ์การขับขี่ที่หรูหรา มั่นใจด้วยล้ออลอยขนาด 20 นิ้ว และยางขนาด 265/50 R20 การออกแบบทั้งภายนอกและภายในของแทงค์ 500 มาพร้อมกับแนวคิด Luxury ที่ความหรูหรา กว้างขวาง และสะดวกสบาย ใส่ใจทุกรายละเอียดด้วยวัสดุสีดำ สีดำเงา สีโครเมียม และสีเงิน แผงคอนโซลหน้าและชุดเกียร์แบบ Electronic Shifter สี two-tone นาฬิกาแบบคลาสสิก เบาะหนัง Nappa ลำโพง Infinity 12 ตัว ที่พร้อมมอบความบันเทิงอย่างเต็มรูปแบบ ร่วมกับระบบ Amplifier อิสระ และระบบปรับระดับเสียงอัตโนมัติ ตามความเร็วรถ ฟังก์ชันไฟตกแต่งห้องโดยสารแบบหลากสีและเป็นจังหวะ เพื่อสร้างบรรยากาศภายในให้เพลิดเพลิน ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ แยกอิสระซ้ายขวา ระบบกรองอากาศ PM 2.5 และระบบชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย เพื่อความสะดวกสบายในทุกมิติของการเดินทาง GWM Tank 500 มาพร้อมกับเบาะนั่งไฟฟ้าคู่หน้า ระบบเบาะนวดไฟฟ้า ระบบดันหลังปรับด้วยไฟฟ้า ระบบระบายอากาศ และเบาะหนัง Nappa เพื่อช่วยผ่อนคลายความเมื่อยล้าให้ผู้ขับขี่ เบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้าได้ 8 ทิศทาง มีระบบ Memory Seat และระบบ Welcome Seat เพิ่มความสะดวกในการขึ้นลงรถ เบาะผู้โดยสารด้านหน้าปรับแบบไฟฟ้าได้ 6 ทิศทาง มีปุ่มปรับตำแหน่งเบาะผู้โดยสารด้านหน้าจากด้านคนขับ เบาะนั่งโดยสารแถวที่ 2 มีหน้าจอควบคุมระบบระบายอากาศ และเบาะระบายอากาศ เบาะนั่งโดยสารแถวที่ 3 มีพนักพิงปรับไฟฟ้าที่เพิ่มความสะดวกด้วยตำแหน่งปรับพนักพิงบริเวณข้างประตูผู้โดยสารแถวที่ 2 และประตูท้าย ยิ่งไปกว่านั้น ส่วนของเบาะนั่งโดยสารแถวที่ 2 สามารถแยกพับเบาะได้แบบ 60-40 และเบาะนั่งแถวที่ 3 สามารถพับเรียบเพื่อเพิ่มพื้นที่และความสะดวกในการใช้สอยได้อย่างเต็มที่ GWM Tank 500 ได้นำเสนอความสามารถในการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ขับขี่โดยเฉพาะ ด้วยหน้าจอกลางอัจฉริยะแบบสัมผัสขนาด 14.6 นิ้ว ซึ่งรองรับความบันเทิงได้ทั้ง Apple CarPlay Android Auto MP3 บลูทูธ ระบบนำทาง และแสดงข้อมูลการขับขี่ โดยหน้าจอกลางอัจฉริยะนี้สามารถเชื่อมต่อกับหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบดิจิตอลขนาด 12.3 นิ้ว และหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่บนกระจกด้านหน้า เพื่อเข้าถึงข้อมูลต่างๆ ได้อย่างปลอดภัยและง่ายดาย อีกทั้งรถยนต์รุ่นนี้ยังช่วยเพิ่มความคล่องตัวของการขับขี่ ด้วยพวงมาลัยปรับแบบไฟฟ้า 4 ทิศทาง ระบบควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ Paddle Shift พร้อมสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียง และสวิตช์ควบคุมจอแสดงข้อมูลการขับขี่ ระบบเปิดปิดล็อกประตูอัตโนมัติเมื่อเข้าใกล้และออกห่างจากรถ ระบบกุญแจ Smart Key และระบบ Push Start นอกจากนี้ GWM Tank 500 ยังเพียบพร้อมไปด้วยระบบช่วยเหลือการขับขี่แบบออฟโรดอันชาญฉลาดและล้ำสมัย ช่วยสร้างความเชื่อมั่นในความปลอดภัย และความมั่นใจในทุกการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นระบบล็อกเฟืองขับด้านหน้าและด้านหลัง ช่วยเพิ่มความสามารถในการขับขี่แบบออฟโรดของยานพาหนะ เมื่อเผชิญกับทางลาด โคลน ทะเลทราย และภูมิประเทศที่ซับซ้อนอื่น ๆ ด้วยกลไกการถ่ายโอนกำลังทำงานร่วมกันกับกลไกล็อกของกล่องถ่ายโอน ทั้งล้อหน้าและล้อหลัง สร้างระบบขับเคลื่อนออฟโรดแบบ 3 ล็อกเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ออฟโรดที่ดีเยี่ยม ระบบช่วยกลับรถในพื้นที่แคบ Tank Turn ทันทีที่เปิดฟังก์ชัน เมื่อระบบตรวจพบความตั้งใจในการบังคับเลี้ยวมากเกินไป ระบบจะส่งแรงเบรกไปที่ล้อหลังด้านใน เพื่อลดรัศมีวงเลี้ยว เพื่อช่วยให้รถสามารถเลี้ยวในวงแคบได้ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบออฟโรด Off-road Cruise Control ทันทีที่เปิดฟังก์ชัน ระบบจะควบคุมเครื่องยนต์และระบบเบรกโดยอัตโนมัติ ให้รถวิ่งด้วยความเร็วต่ำและความเร็วสม่ำเสมอ เพื่อให้ผู้ขับขี่ไม่เสียสมาธิ และเพิ่มความปลอดภัยจากการควบคุมรถบนสภาพถนนที่ซับซ้อน ระบบตรวจจับความลึกของน้ำ ทันทีที่เปิดฟังก์ชัน ระบบจะประเมินความลึกของระดับน้ำและแสดงผลของระดับน้ำประกอบภาพรถบนหน้าจอกลาง เพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่ เมื่อขับผ่านสภาพถนนที่มีน้ำท่วมขัง ระบบแสดงภาพใต้ท้องรถ ทันทีที่เปิดฟังก์ชัน ระบบจะจดจำข้อมูลของพื้นที่รอบเส้นทางการขับขี่ของกล้องรอบตัวรถ และสร้างภาพเสมือนแบบ 360 องศา จากมุมมองด้านบนของตัวรถ ในลักษณะแบบโปร่งใส เห็นพื้นผิวถนนด้านล่าง และแสดงภาพด้านหน้าของรถ ช่วยผู้ขับขี่ทราบถึงสภาพถนนใต้ท้องรถ เพิ่มความปลอดภัยและประสบการณ์การขับขี่ให้ดียิ่งขึ้น ยิ่งไปกว่านั้น GWM Tank 500 มาพร้อมกับระบบช่วยเหลือการขับขี่ และระบบความปลอดภัยมากมาย ให้ทุกการเดินทางปลอดภัย ไร้กังวล ได้แก่ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมระบบช่วยเข้าโค้งอัจฉริยะ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติที่ความเร็วต่ำ ระบบช่วยจอดรถอัตโนมัติ 3 รูปแบบ ระบบช่วยถอยหลังอัตโนมัติ กล้องแสดงภาพรอบทิศทาง 360 องศา ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติบนทางตรงและทางแยก และระบบช่วยเบรกฉุกเฉินที่ความเร็วต่ำ ระบบช่วยเตือนและเบรกเมื่อมีรถในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง ระบบช่วยเลี่ยงการเข้าใกล้รถใหญ่จากด้านข้าง ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบช่วยรักษาระยะให้อยู่กลางเลน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนในภาวะฉุกเฉิน ระบบช่วยเตือนเมื่อต้องการเปลี่ยนเลน ระบบช่วยชะลอความรุนแรงของการเกิดการชนซ้ำครั้งที่ 2 ระบบช่วยลงทางลาดชัน และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบช่วยเตือนการเปิดประตู ระบบตรวจความดันลมยาง GWM Tank 500 ยังจัดเต็มไปด้วยฟังก์ชันอัจฉริยะ ที่มาช่วยยกระดับประสบการณ์การใช้งานของผู้ขับขี่ อย่างครบวงจรในทุกมิติ แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยียนตรกรรมของ Great Wall Motor ไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดเฟิร์มแวร์ผ่านระบบออนไลน์อัจฉริยะ หรือ FOTA การสั่งงานด้วยเสียงอัจฉริยะ และการควบคุมและเชื่อมต่อฟังก์ชันของรถยนต์ผ่าน GWM Application แม้ในขณะผู้ขับขี่จะอยู่ในระยะไกลจากตัวรถ เช่น การควบคุมระบบปรับอากาศ การล็อกและปลดล็อกประตู การค้นหารถยนต์ การปิดหน้าต่าง การปิดซันรูฟ การควบคุมระบบระบายความร้อนของเบาะ การแสดงตำแหน่งของรถยนต์ การกำหนดรัศมีการใช้งานรถ และระบบตรวจสอบสถานะอื่น ๆ GWM Tank 500 มาพร้อมกับ 2 รุ่นย่อย ให้แฟนๆ ชาวไทยได้จับจอง ได้แก่ รุ่น Ultra และรุ่น Pro โดยมีเฉดสีรถภายนอกทั้งหมด 4 เฉดสีได้แก่ สีขาว สีดำ สีเทา และสีใหม่ เทาคริสตัล เฉพาะรุ่น Ultra และเฉดสีรถภายในทั้งหมด 2 สี ได้แก่ สีดำ และทูโทนสีน้ำเงินเบจ เฉพาะรุ่น Ultra และตัวรถสีเทาคริสตัล สำหรับลูกค้าที่สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ Great Wall Motor www.gwm.co.th และร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเปิดตัวและประกาศราคาอย่างเป็นทางการของ All New GWM Tank 500 ได้ในวันที่ 28 กันยายนศกนี้ เวลา 16 นาฬิกา ผ่านทาง Facebook YouTube และ TikTok ของ GWM Thailand และ GWM Tank Thailand พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ